คู่แท้อยู่แห่งหนใดนะคะ มาดูกันนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมดสามตัวเลือก หนึ่ง สอง สาม นับจากซ้ายมาขวานะคะ คู่แท้อยู่แห่งหนใดนะคะ นึกถึง สิ่งดีๆ แล้วตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคู่ของคุณนะคะ ว่าคู่แท้อยู่แห่งหนใด คนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ จะบอกว่าคู่แท้อยู่แห่งหนใด เขาบอกคู่แท้ของคุณนะคะ อยู่ในสถานที่ไกลๆแล้วอ่าเขาจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วจ้า แต่จะมาเป็นคู่ของเราภายหลังนะจ๊ะ มันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาอาจจะผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวความสัมพันธ์ที่แบบว่าอาจจะมีความสุขในระดับหนึ่งแล้วถึงขั้นที่อ่าอยู่ในช่วงที่แบบต้องเลิกล้างกันไปนะคะ จนได้มาเจอเราแล้วมาเป็นคู่ของเรานะจ๊ะ ยินดีด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่ง คู่แท้อยู่แห่งหนใดสำหรับคนที่เลือกหมายเลขสองนะคะ บ่งบอกได้ว่าคู่แท้ของคุณจะมีอายุมากกว่าคุณ คู่แท้ในลักษณะนี้อาจจะเป็นคู่ที่แบบว่าอ่ามีเรื่องทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ยังไม่เลิกล้างลากันนะคะ จะเป็นลักษณะคนอายุมากกว่าคุณ สองสาม ปี แต่จะเป็นคนขี้เอาใจ เอาแต่ใจตัวเองและขี้น้อยอกน้อยใจด้วยสินะคะ ดังนั้นนะคะ สานสัมพันธ์กันแบบเรียบง่ายนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะจ๊ะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลขสามนะคะ จะบอกว่าคู่แท้ของคุณอยู่แห่งหนใด เขาบอกเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดอยู่ห่างๆ แบบห่วงๆ แต่ไม่กล้าเปิดเผยตัวนะคะ เป็นคนลักษณะอายุอาจเท่าเทียมกันเลยนะคะ อายุไล่เลี่ย เทียมเทียมกันเลย อ่อนเดือนแก่เดือนกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะจ๊ะ ประมาณว่าแก่เดือนกันหน่อยๆนะคะ แต่อายุค่อนข้างเท่ากันจ้า จะเป็นลักษณะของบุคคลนี้อาจจะแบบว่าเคยผ่านมาเจอคุณแล้ว แล้วได้บรรจบพบเจอกันนะคะ ดังนั้นขอให้สมหวังนะคะ สำหรับคู่แท้อยู่แห่งหนใดนะจ๊ะ